สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้ก็พบกับช่อง B&M Channel กันอีกแล้ว วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้าทดลองใช้สินค้ากันอีกแล้วนะครับ ปกตินะครับเราก็จะใช้ประแจหกเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมในการแกะซ่อม นะครับในการแกะซ่อมพวกอุปกรณ์ที่มีน็อต หกเหลี่ยมนะครับน็อตหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้แบบนี้นะครับ มันช้านะครับในการถอดในการขันนะครับ แต่ละทีนะครับกว่าจะได้นะครับขันขันขันนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ บางทีไปเจอน็อตนะครับที่ไม่เคยแกะนะครับ แข็งนะครับคุณผู้ชมแข็งแล้วก็ช้าเสียเวลานะครับในการถอด นะครับ ผมก็ มีสินค้าดีๆมาแนะนำ ตัวนี้เป็น ชุดประแจหกเหลี่ยมนะครับ ใส่กับสว่าน นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่กับสว่าน สว่านไร้สายนะครับ หรือสว่านพกพาก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยม มีทั้งหมดนะครับ10ชิ้น10ขนาดนะครับ มีแต่นะครับ มีตั้งแต่ 1.5 จนไปถึง 8 นะครับ เบอร์ 8 นี่ครับ เดี๋ยวมาทดลองใช้งานกันนะครับ ได้มาเป็นเซตแบบนี้นะครับ ในงานซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับ ในงานที่จะต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คน เราก็หาเบอร์ที่เราต้องการจะใช้นะครับ ให้ตรงนะครับ ก็ดึงขึ้นมาใช้งานเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเบอร์นี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ อันนี้ครับ เป็นเบอร์5นะครับ ก็จะใส่กับพวกสว่านไร้สายนะครับ ไขควงคลัตช์อะไรต่างๆนะครับนี่ครับ แนะนำให้ใช้เป็นรอบต่ำนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นรอบต่ำถ้ารอบสูงนะครับ หรือรอบจัดจะทำให้หัวน็อตนะครับ อาจจะไปได้นะครับ อาจจะไปได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับเป็นรอบต่ำ สะดวกรวดเร็วในการถอดในการขัน ก็ถือว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับในการถอดซ่อมนะครับ ดีกว่าแบบขันมือนะครับ ผมคิดว่านะครับดีกว่าแบบขันมือ แต่แนะนำให้ใช้รอบต่ำนะครับคุณผู้ชมถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ ไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ราคาพิเศษนะครับ ราคาพิเศษแน่นอนนะครับ นี่ครับ10หัวนะครับ10หัว10อัน10ขนาดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ จะมารีวิวอะไรนะครับกดติดตามไว้ได้เลย ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ